เก้าอี้ที่มีคนนั่งวางได้เลยครับ วางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนนะน้ำด้วยนะ ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือของเก้าอี้ ฮะด้านขวา เกี่ยวกับด้านฤาษีนะครับเกี่ยวกับการรักษา นะครับมีโอกาสได้ไปกันถ้าใครไม่เคยไป
เมื่อวานเราลองทำแล้วมีโอกาสนะครับ200 กว่าคนเหมือนกันปรากฏว่ามั่วไปหมดเลยนะครับ
จิตท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับวันนี้เป็นประธานในพิธีครับ ท่านที่สอง
เข้ารับการอนุเคราะห์ทั้งสิ้น 211 ครัวเรือน ครอบคลุมใน 8 ตำบลและเทศบาลเมืองชัยนาท
เป็นเจ้าหน้าที่นะครับน้องๆกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับช่วยเรียงของช่วยกันที่สองนะครับ ให้ไปเป็นที่เลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆได้เลยนะครับมอบของได้เลยนะครับ
มารับ สิ่งของในวันนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า เรา รบกวนเวลา
ได้ว่ามีหน่วยงาน นะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับเข้าร่วมนะครับใน
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระครู คณะกรรมการมูลนิธิเทพหิรัญ ได้รายงานจำนวนครัวเรือนเป้าหมายตามระบบ TPMAP ของอำเภอนะคะ
ครับพร้อมแล้วเรียนเชิญท่าน คณะกรรมการครับซึ่งขณะนี้นะครับ ในส่วนของคณะกรรมการมูลให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการมอบสิ่งของช่วยเหลือ ครอบครัวนะครับครัวเรือนยากไร้ และเจ้าคุณพระมงคลกิจโกศลหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทนะครับเจ้าอาวาสวัดเทพหิรัญ
เป็นพระมหากษัตริย์นะเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เกิดเป็นท้าวสักกะ กุศล นะส่วนที่เป็นกุศลที่จะสามารถ นำพวกเราทั้งหลายนั้นให้ไปสู่ความ มีงานอะไรทำ นะเราสามารถทำได้ก็ทำโยม หารายได้ในทางสุจริต
กรรมการมูลนิธิเป็นตัวแทนที่เดินทางมาในวันนี้ทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันนะคะก็คือท่านแรกคุณโชติกานิสาด้านหน้าเพื่อมอบถุงยังชีพนะคะและขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองสมัยพรอภัยจิตค่ะท่านรองที่เทพหิรัญมหามงคลรัตน์นะคะเมื่อกี้ต้องขอประทานอภัยเมื่อกี้เราไม่มีมหาข้างหน้านะคะ
ก็เดี๋ยวทางคณะกรรมการมูลนิธินะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับ จะเดินไปมอบให้ท่านที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้อยู่แล้วนะครับ ผมสำหรับของนะครับ
ค่ะสำหรับผู้สูงอายุ นะคะที่วันนี้เดินทางมานะคะ ก็คือไม่ต้องยกของเองสำหรับคน
ท่านประธานอาวุโสทางอำเภอศรีนะครับแล้วก็ ท่านรักษาการพัฒนา
ในพื้นที่ของอำเภอศรีนะคะ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิเทพหิรัญมหามง